มาตามนัดครับถึงวันที่ สิบสาม พฤษภา Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Edge เปิดตัวตามที่ข่าวลือมีมาก่อนหน้านี้เป๊ะๆขอนับว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นวันเริ่มต้นของเทรนด์สมาร์ทโฟนมือถือแบบบางเบาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้สามช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับโอ้โหพูดถึงวงการสมาร์ทโฟนเนี่ยผมผมยังบ่นกับเพื่อนๆอยู่เลยนะแบบคนที่ทำคอนเทนต์ด้วยกันเนี่ยว่าทุกวันนี้ เหมือนผู้ผลิตเนี่ยขาดแรงบันดาลใจนะคือมันไม่มีเทรนด์อะนะฮะไอจอใหญ่ก็จะไม่รู้จะใหญ่กันไปถึงไหนจนตอนนี้มัน หกจุดเก้า นิ้วกันหมดแล้วคือถ้าเลยไปเจ็ดนิ้วเนี่ยมันก็อาจจะเลยไปเป็นแท็บเล็ตแล้วอ่ะใช่ไหมฮะจะจอพับจออะไรก็มากันหมดแล้ว เหมือนขาดกระแสว่าตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนนะฮะในที่สุด ซัมซุงก็เป็นผู้ริเริ่มเทรนด์ใหม่คนแรกนะครับนั่นก็คือการเปิดตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Edge เครื่องบางแค่ ห้าจุดแปด มิลลิเมตรน้ำหนักเบาแค่หนึ่งร้อยหกสิบสามกรัมโอ้โหเปิดตัวตามข่าวลือเป๊ะๆเลยที่เมืองนอกนะครับแล้วก็จะจำหน่ายกันในประเทศจีนกับที่เกาหลีก่อนแล้วประเทศอื่นๆจะต้องรอสืบต่ออีกทีนึงนะฮะว่าจะขายกันเมื่อไหร่นะครับ เล่าย้อนไปเนี่ยสมัยก่อนตั้งแต่เป็น feature phone เนี่ยเราเคยมีกระแสการฮิต ของรูปทรงโทรศัพท์กันมาแล้วนะฮะมีอยู่ยุคหนึ่งหลังจากพวก โนเกียเก้าล้าวอะไรพวกเนี้ยนะฮะโนเกียเก้าร้อยแล้วเราก็เริ่มเข้าสู่ยุคของ โทรศัพท์มือถือที่เป็น feature phone ในยุค สองจี อะไรเงี้ยมันก็เริ่มเล็กลงเล็กลงบางลงใช่ไหมฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ เราฮิตมากกับโทรศัพท์ไซส์เล็กๆนะไซส์เล็กๆอย่าง Ericsson นะ ที สิบเอ็ด ที สิบสาม อะไรเงี้ยมันจะตัวเล็กๆซึ่งตอนนั้นนะฮิตมากนะฮะคืออะไรที่มันเล็กๆบางๆเนี่ยเราจะเป็นแฟชั่นกันได้อย่างรวดเร็วมากแล้วพอมีคนหนึ่งเริ่มเปิดปุ๊บเนี่ยเจ้าอื่นก็จะตามกันมาหมดเลยนะฮะเหมือนอย่าง Motorola ก็ทำพวกแบบเอ่อ V Series เนาะที่เป็นแบบจอพับอ่ะก็เริ่มรีดตัวเองให้บางลงได้นะฮะบางแบบโอ้โหสมัยนั้นโทรศัพท์มือถือก็บางนะแต่มันยังเป็น feature phone อยู่พอมาถึงยุคสมาร์ทโฟนแบบนี้เราก็ไปแข่งกันจอใหญ่จอกว้างนะวัสดุหลังแข่งกล้องแข่งอะไรกันจนมาถึงยุคนี้วันนี้เริ่มต้นแล้วครับกับยุคบางเบาเริ่มต้นที่ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Edge กันก่อนเลยนะครับบางมากๆหลายคนตั้งคำถามแรกเลยบางขนาดนี้แล้วมันจะมีแบตกี่มิลลิแอมครับพี่แบตออกมาครับ สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมอ่าถามว่าพอใช้ไหมเดี๋ยวต้องรอดูตัวจริงนะฮะซึ่งงานนี้ประเทศไทยอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีขายง่ายๆ งานนี้เปิดโอกาสให้เครื่องหิ้วอีกแล้วครับถ้าจีนมีเกาหลีมีเครื่องหิ้วมาแน่นอนกระแสเครื่องหิ้วแล้วราคาจะถูกปั่นไปถึงไหนไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆใครถือก่อนเท่ก่อนแน่นอนนะครับแบต สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมพอหรือไม่พอยังไงความหล่อมันก็เหนือกว่าความว่าพออยู่แล้วนะฮะยังไงเราก็ชาร์จได้เรามี power bank ได้นะครับมาพร้อมกับกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซลชิป Snapdragon แปด Elite for Galaxy โอ้โหแล้วก็ One ยู ไอ เจ็ด Android สิบห้า มี เอ ไอ มี Galaxy เอ ไอ เหมือนกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับมีทุกอย่างนะครับหน้าจอก็ไซส์เนี่ยนะฮะถ้าไปดู เอ็ม เค บี เอช ดี Review นะฮะโอ้โหคือตัวเครื่องเนี่ยหน้าหน้าจอขนาดความกว้างเนี่ยผมว่ามันพอๆกับ ตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Plus นะนะฮะคือมัน หกจุดเจ็ด นิ้วครับนะฮะแล้วมันก็บางมากๆพอหันสันเครื่องออกมาเนี่ยโอ้โห บางดีเหลือเกินนะฮะ ซึ่งอย่างเงี้ยไม่ควรใส่เคสนะควรจะถือโชว์ทั้งอย่างนี้เลยโชว์ความบางของมันเลยนะฮะเรียกว่าถ้าเห็นใครถือมือถือแบบไม่ใส่เคสเนี่ยต้องเป็นรุ่นบางเบาแบบนี้แน่นอนนะฮะสเปคก็จะคล้ายๆกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า แหละนะฮะไม่ต้องบอกกันเยอะนะฮะราคาเปิดตัวมาเนี่ยนะฮะที่ตอนนี้เปิดมาเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับ สองร้อยห้าสิบหกกิก หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ถ้ามาบ้านเราผมเดาว่าน่าจะประมาณ สามหมื่น ปลายๆ สามหมื่นเก้าพัน ไหมอ่านะฮะแล้วรุ่นห้าร้อยสิบสองอาจจะทะลุไปเป็นสัก สี่หมื่น กว่าๆเพราะว่าห้าร้อยสิบสองกิกที่เมืองนอกตอนนี้ สี่หมื่น กับแปดร้อย บาทมาบ้านเราน่าจะประมาณ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน นะฮะแล้วก็อ่ะรุ่นที่สองร้อยห้าสิบหกก็จะเหลือ สามหมื่น ปลายๆคือยังไม่แตะ สี่หมื่น ถ้าราคาแบบนี้เป็นไงครับ วงการแฟชั่นบ้านเราจะฮิตไหมนะฮะมีสองกล้องด้วยนะใส่เลนส์ tele ไม่ได้ได้แค่เลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide <laughs> นะฮะแต่บางทรงสวยนะฮะเรียกว่าน่าโดนเลยแหละแล้วก็นี่คือการจุดเริ่มต้นละของกระแสความบางเบาของสมาร์ทโฟน นะแล้วเดี๋ยวปลายปีนี้คุณเจออีก iPhone 17 Air โอ้โห ตามมาอีกนะฮะแล้วก็คอยดูเลย Android Phone นะค่ายจีนเดี๋ยวมาบางหมดเลยนะฮะคือเจ้าหนึ่งที่ทำบางไปก่อนแล้วเนี่ยนะฮะผมพูดได้เลยอย่าง Honor Honor นี้เขาบางมาก่อนหน้านี้แล้วกับไอตัวพับเพิบอะไรของเขานะซึ่ง ถ้า Honor จะทำบาร์ท้ายแบบเดียวๆแล้วบางเนี่ยผมว่าเขาทำได้เลยถ้าจะมีเจ้าที่สามเนี่ยผมว่าไม่ Honor ก็ Xiaomi หรือไม่ก็ Oppo Vivo อะไรเงี้ยตามมาติดๆแน่นอนต้องรอดูครับว่ากระแสนี้นะครับจะฮิตมากน้อยแค่ไหนกับโทรศัพท์บางๆแล้วก็ไปพก power bank หนาๆไปคู่กันแทน
ล้ำหน้าโชว์